วันนี้มา พามาทำปั๊มลมครับปั๊มลมที่ ลมไม่เข้านะครับปั๊มยังไงก็ลมไม่เข้า คือ ลมไม่เข้าถังเลยนะครับแล้วไม่เก็บลม มาเช็คเบื้องต้นก็คือเปิดแล้วนะผมเปิดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ข้างในนี้ ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ทำความสะอาดให้หมดนะอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ตัวนี้ ก็เหมือนกันครับ ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสองชิ้นอย่างนี้ อยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยล้างใช้น้ำมันเบนซินครับล้างทำความสะอาดให้หมด ให้เอี่ยมเลยนะครับ เนี่ย ปัญหาก็คือถ้าลมไม่เข้านะครับ ก็คือแค่นี้ เนี่ยแค่นี้ทำแค่นี้ครับ ทำแค่นี้ล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างด้วย เขาจะเคาะหมดเลยนะที่แรกเนี่ยเคอะ เหนียวแข็งด้วยแล้วครับแช่น้ำมันเบนซินไว้เป็นครึ่งชั่วโมงเลย นี่ครับ เข้าให้ตรงบล็อกเก่าเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ กลับเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้คือเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้ว นี่ครับ ทำแค่นี้ครับทำแค่นี้
อ้าวเฮ้ยมันจะตก ฮัลโหลจ้า
แล้วก็ใส่น็อตเข้ารูเดิมเลยครับ ตัวนี้ปัญหาเส้นผมบังภูเขาครับเคยเจอ อื่น เปิดดูแล้วเปิดดูอีก คิดว่ามันเป็นเพราะสายตันหรืออะไรไม่ใช่ครับ ตัวนี้สกปรกครับสกปรกมากเลยครับขันเก็บเข้าไปกลับเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
คันได้เข้าไปมื้อนี้มันสิได้เข้าไปปั๊ม มันสิได้เอารถใหญ่เข้าไปเอา
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลมจะเข้าไหม อันนี้ทิ้งไว้นานแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ลองกันเลย ทำตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ทีนี้ไปศึกษามา เลยเอามาแบ่งปันกันครับ เส้นผมบังภูเขาครับ ก็คือไม่มีอะไรมากมาย เนี่ยแค่นี้ครับเข้าแล้ว เข้าแล้วพุท เลยครับ แค่นี้พุ่งปูดเลยครับดูเก เดี๋ยวไปดูเกกัน เนี่ยครับ อะไรอะไรก็ทิ้งไว้นานแล้วครับไม่ได้ทำความสะอาดเขา หายแล้วครับฝืดเห็นไหมได้ยินเสียงไหม เริ่มเข้าแล้วสอง เห็นไหม ผมทำ ตั้งกี่ครั้งแล้วนะครับ ก็พอดีไปเปิดเจอเนี่ยครับ หลุดปูดเลยครับ เดิมทีทำยังไงก็ทำไม่เข้า ไปเท่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมขึ้นแล้วครับเกขึ้นแล้ว ขอบคุณครับ